รายการ New World โดยทนง ขันทองและวัชรา จรูญสันติกุล
East Water จัดการน้ำเพื่อชีวิตเพื่อเศรษฐกิจเพื่อชุมชน
บลจ.กรุงศรีสอบถามข้อมูลกองทุนรวม LTF RMF โทร 02 657 5757
น้ำท่าให้อะไรมากกว่าที่คุณคิด น้ำท่าเกิดจากน้ำฝนที่ตกลงมาในพื้นที่รับน้ำและไหลลงสู่แม่น้ำลำธารให้เราได้ใช้อุปโภค บริโภค การเกษตร อุตสาหกรรม เป็นเส้นทางคมนาคม เป็นแหล่งท่องเที่ยว และผลิตไฟฟ้า ดังนั้นน้ำท่าจึงให้อะไรมากกว่าที่คุณคิด East Water จัดการน้ำเพื่อชีวิต เพื่อเศรษฐกิจ เพื่อชุมชน
ปลายปีจะลงทุนใน LTF RMF ไว้ลดภาษีกองทุนไหนดีอ่ะ
ก็ลงกองทุนเดิมที่ซื้อปีที่แล้วไง
ผลตอบแทนดีเหรอ
เออไม่รู้สิ
อ้าว
LTF RMF ของทุกที่ให้คุณลดภาษีเหมือนกัน แต่ให้ผลตอบแทนต่างกัน ก่อนลงทุนปีนี้ดูผลตอบแทนที่ผ่านมาและพิจารณาให้ดี LTF RMF ของบลจกรุงศรีให้คุณได้ลดภาษีพร้อมโอกาสรับผลตอบแทนที่ดี สอบถามข้อมูลกองทุนและโปรโมชั่นโทรบลจกรุงศรี 02 657 5757 หรือธนาคารกรุงศรีทุกสาขา การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดศึกษาข้อมูลและคู่มือภาษีก่อนลงทุน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกใหม่ New World กับผมทนง ขันทองและคุณวัชรา จรูญสันติกุล พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 18:30 น.ถึง 19 น.ทางคลื่นความถี่ 90.5 เมกะเฮิรตซ์ Nation Radio ก่อนจะเข้ารายการขออ่าน ให้ฟังสิ่งที่น่าสนใจก่อนนะครับ ว่า ฉลอง Honda 50 ปี Happy 50 ล้าน ในโอกาสพิเศษนี้ Honda จึงขอมอบสิ่งดีๆแทนคำขอบคุณ ให้ลูกค้าที่ออกรถได้ลุ้นโชคทุกเดือนมูลค่ากว่า 50 ล้านบาท มีทองคำแท่งหนักถึง 1 กิโลกรัมนะครับ มูลค่า 1,300,000 บาท 3 รางวัล เรียกว่าแจกกันแหลกลานเลยนะครับ รถยนต์ Honda Mobilio 6 รางวัล ทีวี Home Theater ขนาด 50 นิ้ว 150 รางวัล จักรยานยนต์ Honda Click 150 รางวัล จักรยานเสือภูเขา 150 รางวัล หรือ แกดเจ็ตในฝัน iPhone 6 Plus 16 GB 150 รางวัล เดือนนี้ไม่ได้ เดือนหน้าลุ้นได้อีก และเดือนสุดท้ายยังได้ลุ้นไปท่องเที่ยวญี่ปุ่น ครอบครัวละ 4 ท่าน 50 รางวัล โอกาสพิเศษนี้มีถึง 31 ธันวาคมนี้เท่านั้น สอบถามเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ สวัสดีครับคุณวัชรา
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันถึง เรื่อง QE นะครับ
ค่ะ
หรือว่า quantitative easing หรือว่าโปรแกรมการพิมพ์เงินของทางด้านธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาว่าเฟดเนี่ยอาจจะเลิก QE ไม่ได้
เขาเรียกว่าผ่อนคลายทางการเงินเชิงปริมาณ แล้วก็บอกว่าเดือนตุลาคมเนี้จะเป็นงวดสุดท้ายที่จะถอน QE ละเหลือ 15,000 ล้านดอลลาร์
จริงๆแล้วจะเลิกได้หรือเปล่า
ค่ะ
<laughs> นะครับ
ค่ะ
คือแม้ว่าทาง US Fed นะครับหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาส่งสัญญาณว่าจะเลิกการทำ QE ในเดือนตุลาคมนี้นะครับหลังจากที่ได้
ค่ะ
พิมพ์เงินออกมาจากกระดาษเปล่าๆพิมพ์เงินออกมาจากกลางอากาศเปล่าๆนะครับเพื่อซื้อ ทรัพย์สินของแบงก์ พวก mortgage backed securities นะครับหรือว่าตราสารที่อิงอสังหาริมทรัพย์และพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
มาแล้วเนี่ยทำอย่างนี้มาแล้วตั้ง6ปีนะ
ค่ะ
ทำให้งบดุลของทางเฟดนะครับเพิ่มจาก 8 แสนล้านเหรียญถึงขณะนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 4.5 ล้านล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาพูดง่ายว่าเฟดเนี่ยเหมือนอึ่งอ่าง
ค่ะ
พุงโตนะครับ
ค่ะ
หรือไม่ก็เหมือนชูชกนะ กินเข้าไปเยอะมากเลยนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้เฟดส่งสัญญาณว่าจะเลิกนะครับโดยเฉพาะยิ่งประธาน จาเน็ต เยเลน นะ
อืม
แล้วก็ บอกว่าหลังจากนั้น ก็จะ ดูอีกทีหนึ่งก่อนที่จะเปิดโอกาสให้ดอกเบี้ยเนี่ยขยับขึ้นมาได้
ค่ะ
เพราะว่าเฟดเนี่ยกดดอกเบี้ยลงต่ำมากเลยนะ
อืม ค่ะ
0.25% เนี่ยมา6ปีละ ช่วงเขามองคนบางคนมองว่าไตรมาสแรก นะเดือนมีนาคมหรือไม่ก็ไตรมาส2นะจะให้
ค่ะ อืม
ดอกเบี้ยขึ้นแต่สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ แต่ก่อนที่สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกรรมการผู้จัดการใหญ่ของ Federal Reserve Bank of San Francisco อย่าลืมนะครับระบบธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาเนี่ย
อืม
สำนักงานใหญ่อยู่ที่
ค่ะ
กรุงวอชิงตันดีซี มีประธานเฟด คือจาเน็ต เยเลน และก็มี สำนักงานที่เป็นตัวแทนนะครับ สาขาอยู่ตามเมืองต่างๆสำคัญของสหรัฐอเมริการวมกันประมาณ
อืม ค่ะ
13 ทั้งหมดใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
13 แห่งทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ซานฟรานซิสโกอยู่ที่มินนีแอโพลิสอยู่ที่เซนต์หลุยส์แล้วก็แต่ที่สำคัญที่สุดก็คืออยู่ที่นิวยอร์กนะครับ US Federal Reserve Bank of New York ทีนี้นายจอห์นวิลเลียมส์ซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ของ
ค่ะ
US Federal Reserve ที่ซานฟรานซิสโกออกมาบอกว่า อาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องทำ QE อีกถ้าเศรษฐกิจมีแนวโน้ม แย่ลง
อืม
เห็นไหมฮะ
ค่ะ
แหมออกมาพูดอย่างนี้เลยนะครับ นายจอห์นวิลเลียมบอกว่าถ้าหากว่าภาวะเงินฝืด ยังคงดำเนินไปต่อเนื่อง
ค่ะ
เงินฝืดก็คืออะไรเงินฝืดก็คือภาวะที่ เงินหมุนที่หมุนเวียนในระบบนี้มันช้าลง
ค่ะ
แบงค์ไม่ปล่อยกู้
อืม
นะราคาทรัพย์สินทางด้านการเงินเนี่ยมีแนวโน้มตกลง เงินเฟ้อไม่เป็นไปตามเป้าหมาย การจ้างงานไม่ดี
ค่ะ
เศรษฐกิจธุรกิจไม่มีการลงทุนเพิ่ม ที่สำคัญ อัตราการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ยอ่อนแอ
ค่ะ
นะครับล้มลุกคลุกคลานนี่แหละฮะคือภาวะเงินเฟ้อหรือพูดง่ายเงินฝืดนะครับ ถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้ ซึ่ง ขณะนี้เนี่ยธนาคารกลางของประเทศพัฒนาต่างๆทั้งหลายถือว่าชักธงรบ กับ ศัตรูหมายเลขหนึ่งก็คือ deflation ไม่ว่าจะเป็น Bank of Japan นะครับญี่ปุ่นแล้วก็
ค่ะ
ECB นะครับ European Central Bank ของ สหภาพยุโรปรวมทั้ง
ค่ะ
US Fed ด้วย
อืม
ไม่รู้ว่าตัวเงินฝืดเนี่ย เป็น เสือที่ตัวเองเขียนขึ้นมา แล้วก็เพื่อจะมารบหรือเปล่า
ค่ะ
เหมือนสร้างไอซิสขึ้นมาแล้วก็เพื่อจะส่งกองกำลังทหารเข้าไปรบหรือเปล่า
อืม
นะฮะเพราะว่าหน้าที่หลักๆของ ธนาคารกลางเขาบอกว่าต้องดูแลเงินเฟ้อ
ค่ะ
ให้มีเสถียรภาพใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้ก็คือต้องดูแล
อืม
เงินฝืดไม่ให้มันฝืดมาก
ค่ะ
คือเขาพยายามสร้างเงินเฟ้อว่างั้นเถอะนะ
ต้องทำให้มีเงินเฟ้อ
ต้องทำให้มีเงินเฟ้อคือเป้าตั้งไว้ 2% ไม่รู้เป็นยังไงนะฮะแต่
อืม ค่ะ
ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าเฟด อาจจะเลี่ยงไม่พ้นนะฮะปีหน้าอาจจะต้องกลับมา ทำ QE ใหม่ซึ่งเท่ากับว่าเป็นการทำ QE รอบที่4นั่นเอง
อืม
ถ้าตอนนี้ถ้าเกิดต้องทำ QE หมายความว่ากลายเป็น QE Infinity คือ QE ที่ไม่มีวันที่จะเลิกลาได้เหมือนนายมาร์คเฟเบอร์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นนักลงทุนระดับกูรูที่อยู่บ้านเรานี่เองเนี่ยมีบ้านอยู่เชียงใหม่เคยมาออกรายการกับเราหลายครั้งนะครับมาร์คเฟเบอร์บอกว่า
อืม
คอยดูเดี๋ยวเราก็จะได้เห็น QE 99 ครั้งที่
ค่ะ
99 ตอนนี้อยู่ที่ขั้นที่
อืม
3 อยู่ครับ
ค่ะมีข้อน่าสังเกตเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะทำไมธนาคารกลางใหญ่ๆเนี่ยสี่องค์กรเนี่ยคือ Federal Reserve ของสหรัฐ Bank of Japan ของญี่ปุ่น Bank of England ของอังกฤษนะคะแล้วก็ ECB ของสหภาพยุโรของยูโรโซน ปรากฏว่า ทุกธนาคารกลางเนี่ยตั้ง target ไว้เลย เงินเฟ้อต้องดูแลให้ได้ 2%แล้วก็ ถ้ายังไปไม่ถึงก็คือว่าอัดฉีด QE ซึ่งทุก ธนาคารกลางเหล่านี้ทำแล้วทั้งนั้น แต่ทำไม เงินเฟ้อถึงยังไม่เกิดทั้งที่ดอกเบี้ยก็อยู่ในระดับใกล้ศูนย์เนี่ยนานหลายปี
เพราะว่าเขาบอกว่าเงินฝืดเนี่ยมันหลายเปอร์เซ็นต์
อ่า ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ย เวลาจะอัดเงินเฟ้อขึ้นมาเนี่ยอัดเงินเฟ้อไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้เริ่มต้นฐานที่ 0% ครับ
อืม ค่ะเป็นแสดงว่าทางด้านของ real sector จริงๆ และก็กำลังซื้อจริงๆเนี่ยมันยังไม่ได้เกิดขึ้นในภาวะที่เกิดทั้งวิกฤตในสหรัฐและก็วิกฤตในยุโรปแม้แต่ในกระทั่งของญี่ปุ่นเองก็ตาม
ครับ ทีนี้เฟดบอกว่าอาจจะต้องกลับมาทำ QE รอบใหม่หรือว่ารอบที่4หรือว่า
ค่ะ
QE Infinity เนี่ยถ้าหากว่า ตัวเลขเศรษฐกิจ มีอาการที่เรียกได้ว่าอ่อนแอลง
ค่ะ
นี่คือภาพที่เขาสร้างภาพให้เราเห็น
นี่คือ real economy real sector ที่ไม่ฟื้น ใช่ไหมคะ
แต่อีกด้านหนึ่งที่เขาไม่บอก
ค่ะ
นะครับซึ่งผมเชื่อว่า ข้อนี้น่าจะมีน้ำหนักมากกว่า
ค่ะ
ก็คือภาวะหนี้ก้อนมหึมา ที่ ใหญ่โตมากกว่าเทือกเขาเอเวอเรสต์อีกนะของรัฐบาลสหรัฐอเมริกา
อืม ค่ะ
ที่เฟดจำเป็นต้องเข้าไปอุ้ม ถ้าเฟดไม่อุ้มฐานะการคลังของสหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกาก็ไม่อยู่ในฐานะที่จะ
ค่ะ
ดูแลแสนยานุภาพทางด้านทหาร
อืม ค่ะ
หรือว่ารักษาความเป็นมหาอำนาจ
ค่ะ
ในโลกนี้ได้
อืม
ดูรายงานของ AP นะครับรายงานว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยปีนี้เนี่ย งบประมาณขาดดุลเนี่ยจะลดลง
ค่ะ
เหลือประมาณ 486,000 ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกา เทียบกับปีที่แล้วนะครับ 680,000 ล้าน เหรียญสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
ช่วงที่วิกฤตเนี่ยสหรัฐอเมริกาจะขาดดุลหนักๆมากเลยประมาณ1ล้านล้านกว่าเหรียญนะตอนนี้
อืม ค่ะ
พยายามที่โชว์ตัวเลขดีขึ้น แต่ นะมีคำว่าแต่นะ นายจอห์นวิลเลียมส์คนละคนกับจอห์นวิลเลียมส์ที่เป็น กรรมการผู้จัดการใหญ่ของ Federal Reserve Bank of San Francisco นะนายจอห์นวิลเลียมส์คนนี้เป็นผู้ก่อตั้ง shadowstats.com
ค่ะ
Shadowstats ก็คือ สถิติเงา คือเขาเป็นคนตามตัวเลขของทางด้านเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกา
อืม
ดู เขาได้มีความ ตั้งข้อสงสัยนะครับกับตัวเลขที่รายงานออกมาว่าไม่จริงตัวเงินเฟ้อเนี่ยที่บอกว่า
อืม ค่ะ
1% 2% เนี่ยจริงๆเขาบอกว่า 8-9%
ค่ะ
ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาต่างๆทั้งหลายเนี่ยออกมาการจ้างงานที่บอกว่า เหลือ 5-6% 6% อะไรอย่างเงี้ยจริงๆเขาบอกว่าตั้ง20กว่าเปอร์เซ็นต์ทั้งนั้น
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเองเนี่ย ก็เป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะฮะแต่ที่น่าสนใจนายจอห์นวิลเลียมส์เนี่ยบอกว่าความจริงแล้วรัฐบาลสหรัฐอเมริกามีการขาดดุลที่แท้จริงนะครับ 6.8 ล้านล้านเหรียญสหรัฐอเมริกา
อืม
ไม่ใช่ 680,000 ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกานะครับ 6.8 ล้านล้าน แต่ที่ตัวเลขไม่โชว์เพราะว่ามีการทำบัญชีซิกแซก
อืม
ปกปิดความจริงนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยสำนักงานที่ดูแลกับทางด้านบัญชีเนี่ยก็ตัวเลขนี้ก็ออกมาแต่ว่าสื่อกระแสหลักเนี่ยจะไม่รายงานนะครับ
ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งนะครับสหรัฐอเมริกามีการขาดดุลนะครับ งบประมาณนะครับ 6.8 ล้านล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาทั้งที่งบประมาณสหรัฐอเมริกา ก็ประมาณ3ล้านล้านกว่าเองไม่ถึง4ล้านล้านนะฮะแต่ว่าโหขาดดุลเกินเท่าตัวนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
<laughs> ฮะไม่รู้อยู่ได้ยังไงนะฮะ นี่ ข้อคิดเห็นนี้นะครับข้อโต้แย้งนี้เริ่มมีน้ำหนักอีกขั้นหนึ่งนะครับโดยนายเดวิดสต็อกแมนซึ่งเป็นอดีตผู้อำนวยการสำนักงบประมาณของสหรัฐอเมริกาสมัยประธานาธิบดีโรนัลด์เรแกนเนี่ยก็ออกมาบอกว่า
ค่ะ
สหรัฐอเมริกามีภาระทางด้านการเงินที่ต้องหมุนหนี้ ให้มันเดินหน้าไปก็เรียกว่า roll over debt ภาษาอังกฤษ
อืม ค่ะ
debt roll over นั่นแหละนะต้องหมุนหนี้ไป แต่ละปี ปีนี้นะครับตัวเลขคือ8ล้านล้านเหรียญสหรัฐอเมริกา
อื้อฮือ มันทำไมทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆ
หมายความว่าไงหมายความว่ารัฐบาลกระทรวงการคลังสหรัฐอเมริกาต้องออกบอนด์ใหม่
อืม
มาจ่ายหนี้เก่า
ค่ะ
ทั้งเงินต้นและเงินดอก
แสดงว่ามันมีภาระดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายทบไปเรื่อย
ถูกต้อง แล้วก็ตัวเลขนี้ ทางสื่อกระแสหลักจะไม่รายงานนะครับ
ๆค่ะ
ลองนึกภาพกันแล้วกันนะครับว่า รัฐบาลกลางต้อง roll over หนี้ ปีหนึ่ง8ล้านล้านเหรียญสหรัฐอเมริกา มีการขาดดุลงบประมาณที่แท้จริงนะครับไม่ใช่หลอกๆ 6.8 ล้านล้าน ตัวเลขนี้ไปซุก นะใต้พรมอยู่
ค่ะ
ในขณะที่ GDP หรือว่าขนาดของเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเนี่ย มีขนาดแค่ 17 ล้านล้านเหรียญ
17 ใช่ค่ะ
17 ล้านล้านต้อง roll over หนี้8ล้านล้าน ประมาณเกือบครึ่งหนึ่งนะ
อืมประมาณสัก1ใน3
ครึ่งหนึ่ง
17ก็ต้อง
กับ 8 roll over หนี้
อ๋อค่ะ
<laughs> ครึ่งหนึ่งอ่ะ
อืม
ความน่าเชื่อถือจะอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วที่ทำมาทุกวันนี้ทำมาได้ยังไงเนี่ยผมก็งงอยู่เหมือนกันนะฮะ <laughs> ว่าคนทำไมยังคงซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเพราะว่าจริงๆแล้วมัน กลายเป็นมันเป็นกระดาษนี่เองหนี้ของสหรัฐอเมริกาเป็นกระดาษ
ค่ะ
คุณอยากได้คืนหนี้รัฐบาลสหรัฐอเมริกาก็ออกบอนด์ออกกระดาษมาให้ พิมพ์แบงก์ ดอลลาร์ให้เป็นแบงก์กงเต็กอ่ะนะ
ค่ะ
ให้ แต่พูดจริงๆนะที่ดอลลาร์อยู่ได้ทุกวันนี้เนื่องจากว่าดอลลาร์เป็นเงินสกุลหลักของโลกแล้วก็สหรัฐอเมริกามีแสนยานุภาพทางทหารเนี่ยคุมอีกทีหนึ่งก็เลยทำอย่างนี้ได้
ค่ะ
ด้วยเหตุนี้แหละ หลักๆนะครับที่ทาง กระทรวงการคลังสหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องออกบอนด์มา
ค่ะ
เพื่อที่จะ roll over หนี้ทำให้เฟด หรือว่าธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาไม่สามารถจะหยุด QE ได้เพราะว่า เวลากระทรวงการคลัง ออกบอนด์มา ก็ต้องมีสถาบันการเงินเข้าไปรับซื้อใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถามจริงสถาบันการเงินสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีปัญญาเราจะรับซื้อแบบนี้ไปตลอดนะฮะก็ต้องเฟดก็ต้องเข้ามารับซื้อเป็น
ค่ะ
buyers of last resort หรือว่า lender of last resort ก็คือผู้ซื้อผู้สุดท้ายเนี่ยว่างั้นเถอะออกมาซื้อไม่อันก็เป็นการ
อืม
monetize หนี้ของ รัฐบาลกลางไปเลยนะครับ ก็ด้วยเหตุนี้เองไม่น่าจะเลิก QE ได้
อืม
ไม่ใช่เพราะว่าเศรษฐกิจมัน อ่อนเปลี้ยนะครับเศรษฐกิจมันอ่อนเปลี้ยอยู่แล้วการทำ
อืม ค่ะ
QE ไม่ได้ทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นแต่การทำ QE ก็เพื่อที่จะช่วย สถานะการเงินของแบงก์มากกว่าที่มันเจ๊งแล้ว
อืม
อย่าลืมนะครับเฟดเนี่ยตั้งขึ้นมา โดยพวกกลุ่มนายธนาคาร Wall Street
ค่ะ
หน้าที่หลักก็คือดูแลผลประโยชน์ของแบงก์ไม่ได้ดูแลผลประโยชน์ของเศรษฐกิจนะครับผลประโยชน์เศรษฐกิจนี่มากันทีหลังนะครับผลประโยชน์ของแบงก์มาก่อน
อืม
และที่สองก็คือว่าก็ต้องดูแลฐานะการคลังของ รัฐบาลกลางด้วยเพราะว่าถ้าเกิดรัฐบาลเจ๊ง ก็ แบงก์ก็เจ๊งด้วยระบบเศรษฐกิจก็พังไปด้วยเพราะฉะนั้นเองเฟดเนี่ยตอนนี้หน้าที่หลักเลย คืออุ้มแบงก์ แล้วก็อุ้มกระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกานะครับเพื่อให้ระบบเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเนี่ย
ค่ะ
เดินหน้าต่อไปได้
อืม
และที่นี่มันน่าตลกนะครับคุณวัชราแล้วก็ท่านผู้ฟัง ว่า มันเป็นกรณีของเตี้ยอุ้มค่อมนะ เพราะว่านายจิมริคเกตส์เนี่ยผู้แต่งหนังสือ The Death of Money เนี่ย นะผมจะชอบอ้างนายจิมริคเกตส์เพราะว่าผมเห็นว่าเขาเป็นคนที่อยู่ในวงในจริงๆเขาเป็น CIA นะ
ค่ะ
CIA ใช้เขาเป็นที่ปรึกษาทางด้านการเงินนะฮะ เป็นคนที่ดูแล hedge fund อยู่นิวยอร์กคนนี้ค่อนข้างที่จะดังนะฮะเขียนหนังสือ The Death of Money มาเนี่ย คนเนี่ยต้องอ่านกันทั้งอเมริกาเนี่ยนะครับไม่ว่าพวกกองทุนอะไรต่างๆทั้งหลายรวมทั้งนักการเมืองด้วย
ค่ะ
ล่าสุดมานี้เขาออกมาบอกว่า ทรัพย์สินของเฟดในงบดุลที่ซื้อมาจากแบงก์เนี่ยหรือว่าจากรัฐบาลเข้ามาเนี่ยถ้าหากว่าต้อง mark to market นะหรือว่า
อืม
คิดราคาตามมูลค่าตลาดที่แท้จริงไม่ใช่ตามบัญชีนะ
ค่ะ
เฟดมีฐานะการเงินที่ล้มละลายไปเรียบร้อยแล้วเขาบอก
อืม
เพราะว่าเฟดตอนนี้มีงบดุลอยู่
แน่นอน
4.5 ล้านล้านใช่ไหมฮะ 4.3 ล้านล้านถึง
ค่ะ
4.5 ล้านล้าน จากเดิมทีเนี่ยก่อนวิกฤตการเงินเนี่ยอยู่ที่ 8 แสนล้าน
อืม
อุ้มเข้ามาเนี่ย3ล้านล้านกว่าเนี่ย ถ้า mark to market เนี่ยโอ้โหราคามันต่ำกว่าราคาตลาดเยอะมาก
อืม แต่ก็มี
กินทุนของเฟดหมด
แต่ก็มีคนท้วงติงนะว่า Federal Reserve ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องทางด้าน liability มากขนาดนี้เนี่ยแต่ว่า Federal Reserve ไม่ได้มีฐานะเป็นบริษัทเพราะฉะนั้น ไม่น่าจะเอามา apply กับว่าฐานะของหนี้ต่อทุนเนี่ยซึ่งมัน สูงเกินไปเนี่ยได้เพราะฉะนั้น เพราะว่า Federal Reserve มีหน้าที่ในการที่จะ ประคับประคองเศรษฐกิจแล้วก็ระบบการเงินเนี่ยให้มันสามารถอยู่ได้ในระยะยาวแล้วก็อยู่อย่างมีเสถียรภาพเพราะฉะนั้นเขาบอกว่า ให้มองข้ามจุดนี้ไปอันนี้ก็
ถ้ามองข้ามจุดนี้ไปแล้วทำไมปี 1997 แบงก์ชาติเราล้มละลายหรือเปล่า
อันนั้นเป็นเพราะทุนสำรองเราหมด
ฮะ
<laughs> ทุนสำรองของประเทศเราหมด
Reserve Bank of India ก็ไปบากหน้าไปขอกู้ IMF ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อังกฤษก็เคยช่วงหนึ่งไปขอกู้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
คือเฟดที่บอกว่าเฟดสามารถพิมพ์ดอลลาร์ได้ไม่มีทางล้มละลายเนี่ยก็เฟดก็พิมพ์กันต่อไปแต่ถึงจุดๆหนึ่งแล้วคนไม่ยอมรับเนี่ย
ค่ะ อืม
หรือว่าธนาคารกลางหรือว่า
ค่ะ
รัฐบาลกลางสหรัฐอเมริกาเนี่ย จนไม่ลงต้องการที่จะใช้เงินตลอดเวลาเนี่ยเฟดก็พิมพ์เงินเข้าไปก็จะทำได้ถึงขนาดไหนถึงจุดหนึ่งไปแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
คนก็จะไม่เชื่อถือนะครับ
ค่ะ
เฟดก็จะล้มละลาย ก่อนที่จะล้มละลายทางด้านการเงินเฟดจะล้มละลายทางด้าน ความน่าเชื่อถือก่อน
อันนี้สำคัญที่สุด
ไม่มี trust อะไม่
ก็คือ ค่ะ
มี credibility อยู่อะ
เพราะว่าถ้าวันไหนที่ Federal Reserve พูดแล้วตลาดไม่ฟังคนไม่เชื่อ ก็มันก็ ไม่มีใครที่จะสามารถประคับประคอง
เพราะฉะนั้นสรุป US Fed หรือว่าธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาตอนนี้มีฐานะการเงินที่ล้มละลายแล้ว
ค่ะ
และกำลังจะอุ้มฐานะการคลังที่ล้มละลายแล้วของรัฐบาลกลางสหรัฐอเมริกาหรือว่า US Federal Government กลายเป็นเตี้ยอุ้มค่อมนะ แล้วมันจะลงเอยยังไงเนี่ยผมยังนึกภาพไม่ออกเลยนะว่าจะ
อืม
ดันทุลังเดินหน้าไปอย่างไรนะครับ
ค่ะ มันบอก
ท่ามกลาง วิกฤตโลก
ค่ะ
ที่เกิดขึ้นมา หรือสร้างขึ้นมาก็ไม่รู้นะ
อืม
ก็คือ สงครามเชื้อโรคอีโบลา
อืม
สงครามทางด้านการเงิน
ค่ะ
สงคราม ทางด้าน การแซงชั่นกัน
อืม
วิกฤตการณ์ของไอซิสในตะวันออกกลาง รวมทั้งรูปการของ สงครามนิวเคลียร์ซึ่งหลายคนก็กลัวว่า มันจะเกิดขึ้นทั้งนี้ทั้งหลายเกิดจากการที่สหรัฐอเมริกาไม่สามารถที่จะรักษาดอลลาร์รวมทั้ง รักษาความเป็นมหาอำนาจของตัวเองได้
มันเป็นลางบอกเหตุอะไรบางอย่างกับ ตลาดหุ้นสหรัฐหรือเปล่า เพราะว่าจริงๆแล้วตลาดหุ้นที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยขณะนี้มันไม่ควรจะผันผวนขนาดนี้
ถูกต้อง
แต่ทั้งดาวโจนส์ S&P 500 หรือ NASDAQ เนี่ยผันผวนขึ้นลงโหดาวโจนส์นี่ขึ้นวันลงวันละ 200-300 จุดเนี่ย
ครับ
ทั้งที่เป็นตลาดที่เขาเรียกว่ามาชัวร์แล้วคือมีความมั่นคงแล้ว แต่ทำไมถึงได้ผันผวนหนัก เพราะสิ่งเหล่านี้หรือเปล่า ความไม่แน่นอน
ความไม่แน่นอนและก็ที่สำคัญก็คือว่าการทำ
ค่ะ
QE เป็นการสร้างฟองสบู่ทางด้านการเงินลูกโตมโหฬาร
ค่ะ
ทำมาแล้ว 6 ปีก่อให้เกิด
อืม
mispricing ราคาที่ผิดบิดเบือนก่อให้เกิด
ค่ะ
misallocation of resources ก็คือการใช้เงินไปลงทุนในทางที่ผิด
ค่ะ
ทำให้ราคาหุ้น โต
อืม
แตกต่างหรือว่าสวนกระแสความเป็นจริงของ
ค่ะ
พื้นฐานทางด้านเศรษฐกิจที่อ่อนแอตัวเลขการจ้างงานก็แย่ การบริโภคก็แย่นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าตัวเลขทุกอย่างเนี่ยมัน เขาปั่นกันได้นะครับก็ปั่นมาถึงจุดนี้เนี่ยมันดูเหมือนว่าจะไปต่อไม่ได้มีหลายคนเป็นกังวลนะครับว่าหุ้นสหรัฐอเมริกาจะ
ค่ะ
crash บางคนบอกว่า
อืม
crash 50% บางคนบอกว่าจะ crash
ค่ะ
70-80% ถ้าเป็นเช่นนั้นตลาดหุ้นในตลาดเกิดใหม่รวมทั้งบ้านเราเนี่ย
อืม
จะเป็นอย่างไรนะครับ
น่ากลัวมากนะมีบางบทความออกมาบอกว่าดาวโจนส์เนี่ยณขณะนี้คือ 16,000 กว่าจุด
ครับ
จะเหลือแค่ 8,000 นะ
และ S&P 500 ล่ะ
S&P 500 เคยพูดกันถึง 2,000 แต่ตอนเคยพูดกันถึงว่าจะไป 3,000 ด้วยซ้ำตอนนี้เหลือสัก 1,800 อืม
แต่ก่อนที่จะถึงจุดที่ crash อันนั้นนะฮะการที่เฟดบอกว่าจะดึงเงินกลับไม่ใช่ดึงเงินกลับนะครับจะเลิกการทำ QE ช่วงเดือนตุลาคมนี้
ค่ะ ค่ะ ตัว QE ค่ะ
ก็จะทำให้ตลาดเกิดใหม่นี้มีความผันผวนเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นมาประมาณ2ปีที่แล้วจำได้ไหมครับ
ใช่ค่ะค่ะ
ว่าเงินจะไหลกลับสหรัฐอเมริกาเพราะว่าภาวะดอกเบี้ย
อืม ค่ะ
ของ US ดอลลาร์เนี่ยน่าจะสูงขึ้นก็จะมีการดึงเงินกลับเพราะฉะนั้นเองทั้งขึ้นทั้งล่องตลาดเกิดใหม่จะได้รับผลกระทบจากนโยบายการเงินของสหรัฐอเมริกาครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
สำหรับวันนี้รายการโลกใหม่ New World ผมและคุณวัชรา จรูญสันติกุลจำเป็นต้องลาก่อนนะครับเพราะว่าเวลาหมดลงพอดีพบกับเราได้ทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลาเดียวกันนี้ทาง Nation Radio สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย